ช่างเหน่งมีนบุรีนะครับ แอดมินนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้ง อุปกรณ์แจ้งเตือนในกรณีที่จัมสายเมนสลับกัน ก็มีคนสอบถามมาเยอะเหมือนกันครับว่า แล้วกริ่งมันจะครบวงจรได้ยังไง ในเมื่อมีแต่สายกราวอย่างเดียว เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังครับว่ามันครบวงจรได้ยังไง ถ้าพูดถึงเรื่องการจัมสายเมนสลับกันเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายจุดนะครับ จุดนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการจัมสายเมนสลับกันได้ หรือ เป็นด้านไฟเข้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการจัมสายเมนสลับกันได้ หรือฝั่งขาออกของมิเตอร์ไฟฟ้าก็มีโอกาสที่จะมีการจัมสายเมนสลับกันได้ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะจัมสายเมนสลับกันตรงจุดไหนก็ตาม แล้วส่งผลทำให้สายไฟ เส้นที่ต่อร่วมอยู่กับ bar ground เนี่ยมันกลายสภาพไปเป็นสาย L มันก็จะส่งผลทำให้ สาย ground ของวงจรย่อยภายในอาคารบ้านเรือนหลังนั้น กลายเป็นไฟหรือกลายเป็น L นั่นเอง แล้วโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อสาย ground อยู่ ก็จะมีไฟหรือกลายเป็น L ไปด้วยนั่นเอง แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในอาคารบ้านเรือนหลังนั้น ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ถึงแม้จะมีการจัมสายเมนผิด แล้วจัมสายเมนสลับกัน แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในอาคารบ้านเรือนหลังนั้น ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า AC ในระบบ1เฟส2สาย ถ้ามันได้รับสาย L กับ N เนี่ยไม่ว่าจะสลับกันยังไงก็ตาม มันก็ยังครบวงจรเหมือนเดิม ยังใช้งานได้ปกติ สิ่งที่ผิดปกติก็คือสายกาวมีไฟและโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อสายกราวมีไฟ นี่คือสิ่งที่ผิดปกติ และก่อให้เกิดอันตรายได้ แต่แอดมินมักจะเน้น การจ้ำสายไฟฝั่งขาออกของมิเตอร์เสมอ ว่าให้รอบคอบ ต้องเช็คให้ละเอียด จ้ำสายไฟแล้วก็ต้องเข้าไปตรวจเช็คในตู้เมนไฟฟ้าด้วยว่า จ้ำสายเมนเข้าถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งขาออกของมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของช่างไฟฟ้าทั่วๆไปแบบพวกเรา แต่ด้านไฟเข้าของมิเตอร์ไฟฟ้ารวมทั้งจุดที่มีการ tap สายจากสายไฟของการไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของการไฟฟ้าเขาเราไปเกี่ยวข้องไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า กริ่งเนี่ย มันครบวงจรได้ยังไง ในภาพนี้แอดมินก็จะทำสัญลักษณ์ลูกศรเส้นทางการไหลของกระแสไฟฟ้าให้แล้วครับ ก็จะดูง่ายขึ้น ในกรณีที่มีการจ้ำสายเมนสลับกัน ไม่ว่าจะจ้ำสลับกันตรงจุดไหนก็ตาม แล้วส่งผลทำให้ สายไฟเส้นที่ต่อร่วมอยู่กับ bar ground เนี่ยมันกลายสภาพไปเป็นสายเฟสหรือสาย L เนี่ย นอกจาก bar ground จะกลายสภาพไปเป็นสาย L แล้วเนี่ย ก็จะมีกระแสไหลลงหลักดิน ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ส่วนสาย ground ของวงจรย่อยต่างๆ ก็จะมีไฟก็คือมันจะกลายไปเป็น L นั่นแหละครับ โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่ต่อสาย ground อยู่ ก็จะมีไฟหรือกลายสภาพไปเป็นสาย L นั่นเอง เมื่อสาย ground ที่มาจากตู้เมนไฟฟ้าเนี่ยมันกลายสภาพไปเป็นสาย L แล้วเนี่ย สาย ground เส้นที่ต่ออยู่กับกริ่งเนี่ยก็จะกลายสภาพไปเป็นสาย L ด้วยนะครับ เพราะเวลาเราติดตั้งสาย ground ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย สาย ground ของกิ่งเส้นนี้ กับสาย ground ที่มาจากตู้เมนไฟฟ้าเนี่ยเราต่อร่วมกัน ก็คือจ้ำร่วมกันเลยที่ขั้วเดียวกันเลย เมื่อมันจ้ำร่วมกันอยู่ เมื่อมันเชื่อมต่อถึงกันอยู่เนี่ย เมื่อสาย ground ที่มาจากตู้เมนไฟฟ้าเนี่ย มันกลายสภาพไปเป็นสาย L สาย ground เส้นที่ ต่อลงมาหากริ่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็กลายสภาพไปเป็นสาย L ด้วยเช่นกันครับ เมื่อสายไฟตรงจุดนี้มันกลายเป็นสาย L ก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านกริ่งตัวนี้ แล้วก็ไหลผ่านลงไปหาหลักดิน และครบวงจรกับพื้นดิน ซึ่งจริงๆแล้วมันครบวงจรกับหม้อแปลงนะครับ เพราะว่ามันจะไหลผ่าน หลักดินลงพื้นดิน แล้วไหลไปขึ้นหลักดินที่อยู่ใกล้ที่สุด และมีค่าความต้านทานต่ำที่สุด เพื่อไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมัน แหล่งกำเนิดของมันก็คือหม้อแปลงไฟฟ้านั่นแหละครับ เมื่อพูดถึงการครบวงจรของโหลด ระหว่างสาย L กับสาย ground ที่มาจากแท่ง ground โดยตรง ก็มีคนสอบถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันครบวงจรได้ เหตุผลที่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดเนี่ยมันครบวงจรระหว่างสายเฟสกับสาย ground ที่มาจากแท่ง ground โดยตรงได้ก็เพราะว่า สาย neutral ของหม้อแปลงไฟฟ้า หรือสาย neutral ในส่วนของการไฟฟ้า ได้มีการเชื่อมต่อลงพื้นดินอยู่ครับ จุดแรกที่มีการเชื่อมต่อลงพื้นดินก็คือที่หม้อแปลงไฟฟ้า แล้วสาย neutral ของการไฟฟ้าระหว่างทางก็มีการเชื่อมต่อลงดินอีกหลายจุด เมื่อมีการเอาสาย neutral เชื่อมต่อลงพื้นดิน พื้นดินกับสาย neutral ก็เปรียบเสมือนเป็นส่วนเดียวกันแล้วครับ แล้วตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ ก็ยังมีการเอาสาย neutral ของ อาคารบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยเชื่อมต่อลงพื้นดินด้วย นั่นก็หมายความว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลลงพื้นดินเนี่ยไม่ว่ากระแสไฟฟ้ามันจะไหลลงพื้นดินจากบ้านใคร หรือไหลลงพื้นดินตรงจุดไหนก็ตาม มันก็มีช่องทางให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลกลับไปหาหม้อแปลงไฟฟ้าได้หลายจุดเลยครับ ไม่ว่ากระแสไฟฟ้ามันจะไหลลงพื้นดินตรงจุดไหนก็ตาม มันก็จะไปขึ้นหลักดินที่อยู่ใกล้ที่สุดและมีค่าความต้านทานต่ำที่สุด มันไม่ได้สนใจนะครับว่าหลักดินหลักนั้นหรือแท่งกราวแท่งนั้นเป็นของบ้านใคร หรือเป็นแท่งกราวของการไฟฟ้า มันไม่ได้สนใจนะครับ ก็คือถ้ากระแสไฟฟ้ามันไหลลงพื้นดินเนี่ย มันก็จะมองหาช่องทางของหลักดินหรือแท่งกราวที่อยู่ใกล้ที่สุด และมีค่าความต้านทานต่ำที่สุด เพื่อที่มันจะได้ไหลขึ้นไปหาสายนิวทรัล ของการไฟฟ้า และไหลกลับไปหาหม้อแปลงไฟฟ้าได้ ซึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าก็เป็นแหล่งกำเนิดของมัน เพราะโดยธรรมชาติของกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ย มันจะไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันเสมอครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม โหลดมันสามารถครบวงจรระหว่างสายเฟสกับสาย ground ที่มาจากแท่ง ground โดยตรงได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ